สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่วันนี้เราจะไปเก็บขี้ยางขายกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพวกบิลเก่านะครับ ที่ผม เคยไปขายไว้นะ คือการขายของผมนะครับ ก็ขี้ยางที่ผมตัดไว้ก็ไม่น่าจะเกินพวก3 คืน4 คืนนะครับนี่อันนี้4 คืนละก็เลย แล้วพอดีช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับ ก็เลยจะเก็บเลย แต่คราวนี้นะครับ ผมมานั่งไล่ดูบิลเก่านะ ผมมันสังเกตอยู่อย่างวันหนึ่งว่าพวกบิลเก่าเนี่ย กิโลที่เขาชั่งนะครับ มันจะไม่มีพวกจุดทศนิยม ข้างหลังนะ ดูนะครับ ทุกบิลเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ จะใช้โทรศัพท์อีกกล้องอีกเครื่องหนึ่ง ผมมาสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาเราไปขาย มันไม่มีแบบ10 กิโลครึ่ง10 กิโล7อะไรเลยนะ มันมีแต่ว่า11 โล 10 โล 25 โลอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าเอ้ย ในแต่ละงวดเนี่ย เวลาเราไปขายเนี่ย ตกลงให้เรา เป็นคนเรื่องมากหรือเปล่า หรือเราก็กำลังโดนเอาเปรียบนะ อันนี้ เฉพาะตัวผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบิลนะครับ นี่นะครับ บิลแรก นี่นะครับ นี่-5เนี่ยคือ นี่ครับ112 โลนะครับ ลบตะกร้า ให้ดูอีกบิลหนึ่งนี่ครับ บิลนี้ครับดูนะครับ91 โล ลบตะกร้า นี่ครับดูบิลนี้104 โลนะครับ ลบตะกร้า อันนี้ ล่าสุดเลยครับ46 โลลบตะกร้าไป3ผมก็ยังว่านะครับ เวลาเราไปขายนี้มันไม่มี เศษจุดทศนิยมข้างหลังคือเหมือนกับว่า5 ขีด 7 ขีดเนี่ย ไม่มีเลย มันเป็นจำนวนเต็มไปหมดเลย แล้วเขาใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินใจ ในการปัดเศษนะครับ ไม่ว่าจะหรือเขาปัดขึ้นหรือเขาปัดลงเหมือน10 โลครึ่งเนี่ยเขาจะปัดเป็น10 โลหรือปัดเป็น11 โลให้เรา ถ้าอย่างหนักเลยก็คือ10 โล 9เนี่ยถ้าเขาปัดขึ้นนะยังเป็น11 โลเรายังได้ประโยชน์ครับแต่ว่าถ้ามาปัดลงนี่เราขาดทุนไปเกือบโลเลยนะ9 ขีดอ่ะ ใช่เพื่อนๆแปลกใจเหมือนผมไหมหรือผมเรื่องมากไปเอง หรือ พื้นฐานการค้าขาย ขี้ยางเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะ บางที่อาจจะเป็นกิโลแบบดิจิตอลนะครับอันนั้นมันก็จะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับเราด้วยนะ แต่บางที่มันจะเป็นกิโลเหมือนกิโลชั่งหมูครับ แล้วก็ใช้เหมือนลูกตุ้มเตะเอา บางทีลูกตุ้มยังไม่ทันนิ่งเลยเขาก็ เอาลงไปเทแล้วนะ วันนี้ผมก็เลยจะมา ขายข้อสงสัยเลยนะครับเพราะว่าวันผมจะเก็บขี้ยางพอดีนี่ครับ ผมเลยเอากิโลมาด้วย นี่นะ แล้วก็ จะชั่งทั้งถังเลยนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับ ถังเปล่าเนี่ย แต่มันมีขี้ยางอยู่ด้วย โลนึงครับถังลูกนี้โลนึง ชั่งหนึ่งครั้งผมก็จะจดไว้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หัก ถังไป1 โล เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผม จะรวบรวม น้ำหนักขี้ยางของผมนะครับในสวนยางแล้วไปขายตรงกันไหม ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ จะตรงหรือไม่ตรงนะครับผมไม่ได้ไปโทษที่ร้านค้านะครับ คืออันนี้มันเป็นการตัดสินใจของเราเองว่าเราจะขายต่อกับเขาไหม หรือจะเปลี่ยนร้านนะครับ แต่ผมจะไม่ไปถ่ายในร้านนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ขออนุญาตเขาและอย่างถ้ามันเกิดมีดราม่าขึ้นมาเดี๋ยวมันจะ ส่งผลกระทบนะครับอันนี้ผมไม่ได้ แนะนำหรือปลุกปั่นให้ทำแบบนี้นะครับอันนี้เป็นแค่ความสงสัยของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มเก็บกันเลยกระถางแรกเดี๋ยวถ่ายกันไปเรื่อยๆนะครับ กระถางแรกมาแล้วครับ นี่นะเดี๋ยวดูกัน กระถางแรกของผม6 กิโลนี่นะครับชั่งไปเลย กระถางที่สองนะครับนี่นะครับ กระถางที่สอง3 โล 9โอเคครับ3มาแล้ว นี่นะครับ3 โล 9โอ้โห ฝนก็จะตกคืนนี้จะได้ตัดไหมเนาะ กระถางที่4มาแล้ว โอ้อันนี้หนัก ยุง กระถางที่4นะครับ นี่นะ6กิโล ตีสัก6กิโล1นะครับนี่ครับ โอเค กระถางที่5มาแล้ว ได้ทั้งหมด5กิโล4ขีดครับ กระถางที่6มาแล้ว5กิโลครึ่ง กระถางที่7นะครับมาแล้ว อันนี้หนักเว้ย กระถางที่7 11โลครับ สุดท้ายซ้ายสุดนะครับกระถางสุดท้ายละกระถางที่8นะ ดูน้ำหนัก10โล9โอเคเดี๋ยวไปขายกันเลยนะครับ สรุปวันนี้นะครับผมก็เก็บได้ทั้งหมด8ตะกร้านะครับชั่งไว้แล้วนะครับ8ครั้งนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปขายกันเลยนะครับ แต่ผมก็คงจะไม่ได้ไป ถ่ายในร้านให้ดูนะครับเพราะว่า เราก็เกรงใจเขาเหมือนกันเราไม่ได้ขออนุญาตเขาด้วย แล้วผมก็ขายร้านนี้มานานนะครับ เดี๋ยวจะเป็นดราม่าให้เขาลำบากใจนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ขายเสร็จเดี๋ยวเราเอาบิลมาวัดกันเลยนะครับว่า น้ำหนักรวมผมกับน้ำหนักรวมของทางร้านนะครับมันจะเท่ากันไหมหรือใกล้เคียงกันไหมนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนี่ครับสิ่งที่ผม ไปขายได้มาในวันนี้นะครับเนี่ยนะครับ น้ำหนักรวมนะครับ42โลนะครับลบตะกร้านะครับ ก็ยังคงไม่มีจุดทศนิยมเหมือนเดิมนะครับทั้งที่มีการชั่งแค่1ครั้งนะครับก็คือ1ตะกร้านะครับดูนะครับ เหลือ39โล นี่ครับวันนี้ราคายางของผมก็ยางผมมันไม่ได้แข็งมากนะครับนี่ครับ22บาท50สตางค์นะอันนี้มีจุดทศนิยมด้านหลังนะครับดูนะครับ877บาท อันนี้เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าที่ผมชั่งไว้นะครับ รวมแล้วมันได้กี่โลนะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตะกร้าที่1นะครับ2 3 4นะครับผมลบ กระถางออกทั้งหมดแล้วนะครับดูนะครับ สรุปแล้วของผมนะครับ รวมแล้วครับ 44.7 กิโลนะครับ ถ้าลบ3ผมจะเหลือทั้งหมดนะครับ 41 หมายถึงกระถางใหญ่นะครับ ถ้าลบตะกร้าแล้วนะครับ ลบไป3ผมก็น่าจะเหลือประมาณ 41.7 นะครับ แต่ทางร้านนะครับดูนะครับ 39 โลนะครับดูนะครับ หายไปเกือบ3โลนะครับ เฉลี่ยแล้วผมรอบเนี้ย ผมโดนแน่ๆนะครับ40 บาทที่หายไปนะครับ40 ถึง 50นะครับ นี่คือการชั่งต่อ1ครั้งนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยถ้าเป็นการชั่งทั้งหมดสัก10ครั้งเนี่ย ก็อย่างน้อยต้องมี300ถึง400แน่นอนครับที่โดนไปนะครับ อันนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆ เป็นวิธีคิดแล้วกันนะครับเรียกว่าเป็นแค่การทดลองนะครับผมไม่ได้ มีการที่จะ ล่วงเกินหรือว่า โจมตีร้านใดร้านหนึ่งนะครับเพราะว่า ตราบใดที่เรายังยืนอยู่ในอาชีพนี้นะครับ อาชีพมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับมันจะต้องมีการ เสียส่วนต่างแน่นอนนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจไว้ด้วยนะครับส่วนตัวผมเองนะครับผมก็เลือกไม่ได้ยังไงผมก็ต้องไปขาย อย่างไรผมก็ต้องไปขายร้านนี้นะครับเพราะว่า มันใกล้บ้านผมสุดแล้ว นะครับถ้าไปไกลอีกหน่อยผมก็ว่าไม่คุ้มค่าน้ำมันหรอก นี่แค่นี้ก็ 5-6 กิโลแล้วนะครับ กันในคลิปนี้นะครับ มีคำไหนที่หยาบคายนะครับหรือไม่ก็เป็นการ ไม่สุภาพนะครับ หรือผิดพลาดแต่อย่างใดนะครับผมก็ขอกราบประทานอภัยไปด้วยนะครับด้วยเจตนาที่ดีนะครับไม่มีเจตนาแอบแฝงหรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้เพื่อนๆดูเอาเป็นเรื่องของความบันเทิงนะครับเป็นเรื่องของวิทยาทานแล้วกันนะครับผมไม่ได้มาปลุกปั่นหรือว่าแนะนำให้เพื่อนๆคิดไปในทางที่ไม่ดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับหาเทคนิคหรือวิธีใดๆก็ได้นะครับที่จะ ลดค่าส่วนต่างนี้ลงก็ได้นะครับ ใช่ในเช่นพวกน้ำกรดอะไรเงี้ยหรือว่าคืนเก็บนะครับ ให้มันมีน้ำหนักที่คงที่หรือว่าสูงนะครับอย่าทิ้งไว้นานยิ่งนานมันก็จะยิ่งแห้งนะครับน้ำหนักก็จะหาย และยิ่งโดนส่วนต่างจุดทศนิยมแบบนี้ด้วยนะครับนี่ครับ โอกาสที่เรา จะโดนค่าแรงในแต่ละวันเยอะนะครับและยิ่งพวกสายที่รับจ้างกรีดด้วยนะครับ ต้องหักค่า ครึ่งหนึ่งจะโดนค่าน้ำกรด อีกนะครับค่าปุ๋ยค่ายาอีกผมว่า อาชีพนี้เหนื่อยนะครับเหนื่อย
ปัจจัยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้น้ำหนักของเรานะครับกับทางร้านนะครับ ไม่ตรงกันอาจจะเป็นด้วยสภาพอากาศความชื้นนะครับแล้วก็น้ำนะครับที่เราต้องเททิ้งนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่โอเคสวัสดีครับ